Zombie Apocalypse.
ผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับแล้วก็กลับมาอยู่กันในช่อง Lucky Gamer นะครับ เราจะมาคุยกันก่อนนิดนึงนะครับ ก็คือคลิปเนี่ยมันจะลงสองวันทุกๆสองวันใช่ไหมทุกคน คือผมพยายามจะลงทุกๆสองวันให้ได้นะครับ แต่อารมณ์มันไม่ค่อยดีคือง่ายก็คือไม่ค่อยอยากลงคลิปไม่รู้เป็นไรขี้เกียจมั้ง ตอนนี้คือว่าในคลิปวันนี้เราจะมาเล่น Forsaken แบบจริงจัง จังก็หมายถึงว่าเล่นแบบสดๆเลยนะ
จริงๆที่ผมมาถึงก็คือเล่นแบบ เล่นห้าตา
แล้วก็จบคลิป ก็งั้นก็ไปดูกันในคลิปเลยไป ไปดูเลยไป โอเค เราคือเข้ามาปุ๊บมันเล่นเลยอ่ะยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยอ่ะมันก็เริ่มเลยด้วยกันทุกคน ทีก็ไม่รู้นะครับ โอ้โหเสียง ไปเลยอ่ะกูวิ่งหนีไอ้เหี้ย โอ้โห เจสันมาสโตนสามจะด้วย โอ้กูหน่วง พี่หน่วงมา เฮ้ยมึงเดินตามกูมาทำโปรเกมเลยกูดีจ้ะ โอ้โอ้กับกับความหน่วง เกิดความหน่วง โอ้ยหน่วง พี่หน่วงมาเฮียพี่หน่วง โอ้ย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 เดี๋ยวท่านผู้ชม คือว่าโทรศัพท์เกมหน่วง กูรู้เช็คก่อน โอเคเริ่มแบบ ระหว่างนี้เราก็จะคุยกับท่านผู้ชมไปก่อนนะ ก็จะคุยกันเลยกันนะก็คือ ในคลิปเนี้ย คือผมก็จะทำไอ้สกิล ไอ้ Toilet Tower Defense นะแต่ว่าคือเกมมันเข้าไม่ได้ ก็เลยก็เลยไม่ทำ ก็เลยไม่ทำ ส่วนตัวก็ไม่อยากทำอยู่แล้วก็เลยมาทำ Forsaken ก่อน คือช่วงนี้ติด Forsaken นะครับทุกคน แล้วก็บางครั้งก็ชอบลืมว่าตัวเองจะพูดอะไรทุกครั้งเลย ไม่รู้เป็นไร งงว่ะอันนี้ อ้อ ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย หลบไปดิจิตอล ไม่ไม่ วัน ตาย ตาย ไม่ตายก็จะไหวยังเลยวะ นี่โอ้ต้องกลายเป็นฆาตกรอีกเยอะเลย เต้นรออะไรด้วย เต้นเต้นรอรอบต่อไป เล่นแบบสดๆเลยเนี่ยแบบไม่มีตัดต่ออะ ตัดต่อแค่ตอนช่วงคุยกับท่านผู้ชมแค่นั้นแหละ ตัดต่อแค่ตอนคุยกับท่านผู้ชมแค่นั้นแหละ ก็ไม่ได้ตัดต่ออีกต่อไป เล่นแบบสดๆเลยแบบ สดๆจริงๆอะ เดี๋ยว ถ้า ผู้ติดตามถึงห้าสิบคน เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์กันนะทุกคน ไลฟ์สดๆเลยนะถ้าถ้าผู้ชมถึง ห้าสิบคนน่ะ เหมือนว่าเราลืมอะไรบางอย่างไปเลยฮะ เออ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะทุกคน ขอร้องเถอะกดเถอะขอร้อง ขออีก สัก ขอเถอะสาธุเก้าเก้าเลย กดไลค์ด้วยท่านผู้ชม ผมขอแค่หนึ่งไลค์ก็พอ แบบตัวนี้กูไม่ได้กดอะ ที่ตัวกูไม่ได้กดอะ จริงไหมท่านผู้ชม แล้วก็ระหว่างรอก็เต้นรอไปกู ไม่รู้กูจะคุยอะไรท่านผู้ชมดี อืมแล้วรอบต่อไป รอบต่อไปใครเป็นวะ มีกูกับสกูกับอีกคนนึง ผมว่าจะไม่ใช่กู อืม กูหวังยังไงว่ากูได้อย่างนั้นทุกครั้งเลย โอ้โนโนโน โนโน อืมไงเป็นหนึ่งดอก นี่อ่ะโอ้โห เนี่ย นี่หนึ่งตัวไปอีกหนึ่งครั้ง อืม อืมไป มึงอะไร เฮ้ยอือ มาเน่มึงมานี่อ่ะตก เฮ้ยตกอ่ะ ไม่เอามึงหรอก โอ้โห เหนื่อยง่ายจริงเจสี อื้อหือ ไม่ไม่ไหวแล้ว ไหนแล้ววะ โอ้ โอ้ โอ้เซิร์ฟโคตรหน่วง เออกูหน่วง ก็จะกลายเป็นที่หน่วง ที่หน่วงธงชัยแล้วนะไอ้เหี้ย มึง ตีไม่โดนสักรอบ โอ้ติดเออ กูหน่วงธงชัยไอ้เหี้ย หน่วงธงชัยน่ะ ใครไม่รู้กูไม่สนละ ตีหมด โอ้กูกูได้แค่คิวเดียวเอง อู้ เฮียกดเวลาเดียวกับที่กูกดอันนี้เลย เล่นฆาตกรไม่เก่งเว้ย จ้า ไอ้เหี้ยนั่นก็ตุยหลังกูอย่างเดียวเลย เฮ้ยโอ้ยเหนื่อยง่ายดิเจ มึงกูเริ่มรำคาญแล้วทูทีมเนี่ย ทุกทีมทุกทีมเนี่ย ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว เอ้ย โอ้ยทำไมกูเล่นกาอย่างนี้วะ ทำไมกูอัดคลิปที่ไรกูเล่นกากทุกรอบเลยวะ เข้าใจ แม่งเอ้ย อัดคลิปที่ไรไม่กูแหลกแหลกกูเล่นไม่ได้เลยอ่ะ การแหลกนี่แบบอยู่ทุก เป็นที่ช่องกูเลยวะ เก็บเอกลักษณ์กูไปแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหมทุกคน บนงานแบบเล่นสุดๆเลยเนี่ยแบบไม่นี่เลยนะ เต้นรอ กูต้องไม่ตาย แล้วต่อไปกูจะต้องไม่ตาย ไม่ตาย เฮ้ยมึงเกย์กูทำไม อีหมวก หมวกสีฟ้า เนี่ยตรงนี้โซนที่มันปลอดภัยที่สุด ไปแล้วจ้า โอ้โหกูต้องเจอฆาตกรคนแรกแล้วกูก็ติดว่ะ โอ้โอ้ no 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 น่วงกูน่วง เฮ้ย มึงมึงแยกร่างได้ไงไอ้เหี้ยเนี่ย กูเห็นเป็นตุ๊กเกม มึงแยกร่างไงไหมเนี่ย โอ้กูงงกูงง กูเห็นเป็นคนจูบ อยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นเดี๋ยวไม่ใช่พรุ่งนี้ว่ะ เดี๋ยวอีกสองวันหน้า เดี๋ยวผมเล่นบิวเดอร์แมน ผมสาย support อะ สายเอาชีวิตรอดอะผมไม่ใช่สายทางนั้นอะ อืม ใครไม่ช่วยใครผมว่าสายไม่ช่วยใครเว้ย ส้นตีนใคร นี่กำลังจริงจังกับการปั่นไฟอยู่ โอเคครบละ นั่นอะไรเนี่ยไอไอไอที่ผมวงเนี่ย นั่นคืออะไรอ่ะ จำได้ มันจะจำได้มันจะมีปากปากมันแบบทะลุเข้าไปอย่างนี้ได้ โคตรเหี้ยเลย ไม่รู้ว่ากำแพงไหนวะ เอาถูกทางกูตายแล้ว ของกูคิดปะ หรือว่าไม่ใช่เออของถูกคิดแหละ โอ้โหกูมาตรงนี้ทำไม โอ้กูเหลือเรื่อยเลยสี่สิบเจ็ด หนีฆาตกรไหม กูเห็นอยู่เชสกี้กับเชสกี้ วิชตานี้มึงเชสกี้โคตรเยอะเลย กดไปสิโคดามานี่ โอ้โอ้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เอาเชสกี้ตายไปแล้ว เหลือใคร กูเดินกูเดินจับมืออยู่อย่างนี้ฮะ อู้อู้ สปอนไปตรงนู้นดีกว่า ตาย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 ชิลิกี้กู โอ้โห ตายแน่นอนเลย ไม่นะคุณพ่อมาสโตนสองนี้เราต้องสู้กับเอ๊ะ นี่ตาที่เท่าไหร่วะ เออ โอ้นี่ตาที่สามนะ อีกสองตา สู้เลย อีกสองตาไปกูอีกสองตา เออ มันมาเร็ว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  ก็เดินกุมมือหนีอยู่ไหนเฮีย เฮ้ยยืบนี่ส่งจากตังไป ไปเร่งสปีดแล้ววิ่งสิครับรออะไร จุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยอ้าว เหี้ยโดนได้ไงวะ กูว่ากูวิ่งอะนะ ตาย กูตาย กูตาย เป็นแม่ง ประชดด้วย ให้กูส่องการ์ดเด็กก่อนการโกงอะไร แม่งกูโดน โดนตุดตายเฮีย แต่กูรู้สึกกูเล่นกากลงวะ เออ ก็จะเป็นเพราะความแหลกแหละ เออรอรอรอ รอรอ โอเค รอบที่สี่มาละ โอ้ย กด auto click หรือกูเปิด auto click กูดูเลยนี่ เกตทำไรเกต เกตเวอร์ชันยูจีเฮีย มันจะปะเกตเวอร์ชันยูจี ตอนนี้ใครวะ ผมว่าจะไม่ใช่ พอมแบบหน่วงเล่นเล่นเกมมันหน่วงอ่ะ ทำอะไรก็ยากไปหมดเลยเว้ย ก็บอกตามตรงเว้ยใครโทรศัพท์ดีๆจะ ใครแบบโทรศัพท์กากๆมันจะเข้าใจเว้ยว่าทำไมกูพูดอย่างนั้น เล่นโทรศัพท์เล่นยากเว้ยง่ายๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยว จะลองมาสอนวิธีการเล่น สอนวิธีคือคือบอก skill ตัวละคร ตรงฝ่ายผู้รอดชีวิตอะฝ่าย ฝ่ายเอาชีวิตรอดอะ จะมาบอก skill แล้วก็อันนี้ด้วย แล้วก็แนะนำตัวละครสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วย ดีไหมนะทุกคน ถ้าดีถ้าอยากให้ผมอันนี้ให้ อะไรวะเรียกว่า เรียกว่า แนะนำตัวละครให้ ก็คลิปนี้ให้ได้สักหนึ่งไลค์พอ หนึ่งไลค์ถึงสองไลค์ เดี๋ยวเผื่อกูกดด้วย หนึ่งไลค์ถึงสองไลค์ผมขอร้องทุกคน ถ้าอยากให้ผม เอออะไรวะ ลืมก็เลยอยากให้ผมแนะแนะ แนะนำตัวละครสำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่ชอบแบบ ชอบลุยอะ แล้วเพิ่งมาเล่นแบบผู้เล่นผู้เล่นใหม่แหละประมาณนั้นแหละ โอ้ย เดี๋ยวนี้เจเจสันบ่อยนะเจสันบ่อยเฮีย โหนี่ยังยากเลย งง เจ็ดเวอร์ชันอัศวินอุ้ย เอ้ย มึงดำเกิน โอ้โอ้ โอ้กูแหลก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  เอาแล้วเอาแล้วจุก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  เออเออ ไม่หน่วง เออ กูไม่รอสักตาเลยอ่ะ ไม่หนักไม่หน่วงเกินต่อไปก็ต้องสุดท้ายแล้ว ดีใจ โอ้โหเหี้ยเสียงแหบ เปิดมากูจะ เออตาย โอ้โห ห้องนี้แม่งกูเจอแต่เจสันวะ เอ้ย ห้องห้องนี้มันเจอเจอเจอแต่เจสันวะ เนี่ยนะ เนี่ย ไม่ slasher มันเลย ไอ้ไอ้มันเอวเดียวมันดิ อันนี้มันกูคิดแต่ไม่สุดที่ผมเห็นคนส่วนใหญ่เขาเล่นแต่ slasher กันอะ slash slash อย่างเงี้ย เนี่ย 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 มึงเล่นแต่ slasher กันเหรอวะห้องนี้ เนี่ย slasher โคตรเยอะอะ ไม่เล่น slasher ทุกคนเลย กินอะไร สู้เพื่อน ตายเร็วนะ เหี้ยแม่งกำลังเขาเล่นเก่งกันจังเลยวะ ที่กูเล่นไม่เก่งเพราะว่ากูแหลก ง่ายๆ นี่เขากำลังเล่นฝีเท้าเพื่อฆ่าตัวเกตนะครับ อืม ตาย เกตสู้ๆนะเกต อันนี้ครับเกตครับตอนนี้ครับเกตกำลังวิ่งไปที่ตรงนี้นะครับเพื่อทำให้ตัวของ slasher วิ่งตามมาแล้วก็แล้วเขากำลังจุกครับตอนนี้ก็จุกครับ ตอนนี้เขากำลังจุกครับโอ้โหเหี้ยวิ่งล่วงห้องกันเลย ตอนนี้เขาก็วิ่งเร่งฝีเท้าโอ้โหต่อยไปหนึ่งทีครับตอนนี้คุณเกตหนึ่งสามสามสามเจ็ดบล็อก ใช่ไหม กำลังวิ่งหนีตัวของ slasher มาสโตนสามนะครับแล้วก็วิ่งหนีนะครับ อันนี้เขาจะทำไงต่อครับโอเควิ่งต่อนะครับ อันนี้ก็ slasher โอ้โห slasher โอ้โหตอนนี้ครับตีตอนนี้ใกล้ตายแล้วนะครับ โอ้โหตี ต่อยไม่โดนครับชีวิตเปียกครับตอนนี้เขากำลังไปนะครับโอ้โหตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ อันนี้อ้อนั่นตกลงมาตาย ปิดชีพเกตหนึ่งสามเจ็ด skin Die of Death skin จาก Die of Death เออนั่นแหละถูกแล้ว เป็นไง คนอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกอะไรวะ ลืม เอ่ออ๋อคนประกาศครับไม่ใช่ไอ้เหี้ย อะไรเขาเรียกอะไรวะลืม เอ้ยไอ้ติ๊กเอ้ยมึงเรียนกี่ปีมึงเรียนมากี่ปีแล้วไอ้ติ๊กมึงเรียนมากี่ปีแล้วมึงเรียนมากี่ปีแล้ว เอ้ยจำไม่ได้เขาเรียกอะไร อะไรนะเอ่ออ๋อคนภาคเออกูจำได้ละคนภาค เนี่ยคนภาคคนดีอะคนภาคกับปากคน คนภาคปากเฉกปากแฉกแล้วกูเป็นต่อไหมเนี่ย เต้นต่อ ไม่สนเต้นต่อพิธา โอ้โอ้กูนวงโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยกูนวง กูนวง เดี๋ยวกูได้เป็นเจสันอีกแล้ว ทีนี้กูจะเป็นเจสันบ่อยๆ โอ้โอ้กูไปท่าสองไปก่อน เอ้ยกูเดิน กูกูนี่ เฮ้ย มึงจะทำอะไรเนี่ย เออเออกูน่วง กูน่วงเออ ต้องกูไม่ให้กูไม่มึงหิวเว้ย ตอนนี้กูน่วงกูกูน่วง กูน่วงสุดโคตรน่วงเลยเออ กูไม่ไหวนะกูน่วง กูน่วง อยู่ไหนวะ โอ้ เฮียทุกคนเห็นไหม เห็นไหมโคตรหน่วงเลย เฮียโคตรหน่วงกูหูเชี่ยโคตรหน่วง เล่นไม่ได้เลยอ่ะ จะแบบเก่งๆไงเฮีย ไปหนึ่งดอกนี่หนึ่งตัว โอ้มันไก่เฮีย โอ้ยเหี้ยมึงหมดเร็วจังเลยวะ มึงจะเล่นเมื่อกี้เนี่ย มึงกูตัดสุดท้ายแล้ว กูต้องตัดสักคิวเหอะ โอ้โอ้ยกูวิ่งตามใครเข้ามาทันเลย วิ่งตามใครเขาไม่ทันเลย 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 เอ้ยนั่นเดินมาขวางนี่กูไม่เกี่ยว โอ้โอ้ยเยี่ยวเยี่ยว มันเอากูเยี่ยว ทำอะไรกูไม่ได้หรอก โอ้กูไม่ได้ skill เลยไม่ได้ skill เออ ก็มาสำหรับใครนะท่านผู้ชม